สวัสดีครับอยู่ผม notesecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมวันนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้นะที่อัดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ ที่เลือกเอาชั้นนี้มาให้ดู เพราะว่ามันตึงนิดๆนะครับผมซึ่งไอตัวที่ทำให้ตึงก็คือไอสองตัวหน้านี่แหละนะครับ ลุกกับอารากรนะครับผม แต่เอาจริงๆชั้นนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าชั้นนี้ยากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เท่าที่เท่าที่เล่นมานะครับ ในเนี่ยเขาเรียกว่าไงอะตั้งแต่ชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงชั้นอ่าหนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย ผมว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เนี่ยยากที่สุดนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเอาชั้นนี้มาให้ดูนะครับผม ชั้นนี้นะครับ ตัวละครของเรานะครับ ก็จะเจอ เอ้ย ตัวละครที่เราจะต้องเจอนะครับ มีเมย์นะครับ มีอลิสนะครับ โคอี้นะครับ แน่นอนนะครับ โคอี้เนี่ยเขากันไฟช็อตนะครับ เพราะฉะนั้นไอรีนเราจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ใช้อยู่ดีนะครับล่ะแล้วก็มีอารากอนนะครับ อารากอนเนี่ยเขาจะมีลดพลังโจมตีให้ศัตรูทั้งหมดเนาะ แล้วก็โจมตีสามเป้ามี stun นะครับ แล้วก็ลุกนะครับ ลุกเนี่ยจะปั่นป่วนตรงที่เขาจะมีอัตราบล็อกที่เยอะแล้วก็ลดความเสียหายนะครับ มีตั้งโล่ป้องกันนะครับ ถ้าตั้งโล่ป้องกันเนี่ย บอกเลยว่าทั้งทีมเขาจะถึกขึ้นมากๆนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหาให้กับเราได้นะครับ แล้วก็มี skill ปาหอกนะครับ พุ่งแหลนที่รู้สึกว่าจะแรงมากๆนะครับ skill หนึ่งเลยเนาะ ไอ้นี่ก็ป่วนนะ ไอ้ที่ยิงปืนใหญ่ของอารากรนี่ก็ป่วนเหมือนกันนะครับ ส่วนเม เมไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ มีแค่ปะแปะสถานะนะครับ เผาไหม้ติดพิษเลือดไหลนะครับ ซึ่งไอ้เผาไหม้ติดพิษเลือดไหลนี่ผมว่ามันไม้ประดับมากกว่านะครับสำหรับเมนะครับ อ่า แล้วก็อลิสนะครับ อันนี้คือตัวป่วนเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดพี่ลุกเรายกโล่อลิสเราอ่าฮิวหรือว่าอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้โห กว่าจะฆ่าได้แต่ละทีนะครับลำบากอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราผ่านไปแล้วนะครับ เราไปดูทีมที่เราจะต้องเจอกันเลยดีกว่า เอ้ย ทีมที่เราจะใช้นะครับ เริ่มพูดผิดพูดถูกนะครับ ง่วงนอนแล้วนะตอนนี้ ตัวแรกนะครับ เดลโลนนะครับ เดลโลนก็ใส่เป็นเซตคินะครับ เน้น damage ผสมกับเข้าเป้านะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าเรียกเน้น damage เลยคือ มันไม่มีหรอกนะ damage นะ <laughs> มีแต่ป้องกัน มีแต่ลดความเสียหายนะครับ เดลโลนนี่เดี๋ยวผมจะต้องหาเซตใส่ให้เขาใหม่นะ อ่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ไอรีนนะครับ ใส่เซตเข้าเป้า หรือว่าจะใส่เซตบล็อกหรือผสมเข้าเป้าก็ได้นะครับ เลือกเอานะครับ อ่ะ แล้วก็แทโอนะครับ ให้สมกับเป็น ซี หก นะครับ จะใส่เป็นเซตนี้เลยนะครับ เซตผู้ล้างแค้นนะครับ เพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็พยัคฆ์เมคานะครับ ใส่เป็นเซตคินะครับผม พี เอส ของเรานะครับใส่เป็นเซตบล็อกนะครับเน้นเลือดเน้นป้องกันนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ พี เอส เดี๋ยวก็ต้องไปหาของใส่เขาอยู่ดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับมาถึงก็แน่นอนครับเอาแต่โอตวัดนะครับเรียบร้อยนะครับสามตัวหลังหายไปในพริบตา อ่านี่ยกโล่นะครับไม่ขนามือนะครับผมเพราะว่าเรามีพี่ก้านะครับพี่ก้าเราต่อยล่างทะลุไปนะครับไม่ตายไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยๆปาด นี่หมดสติเปี้ยงเรียบร้อยนะครับหมดสติสามตัวไม่เป็นไรครับปล่อยชิวๆเลย อ่ามาถึง wave ที่สองนะครับ wave ที่สองผมเอาแทโอนะครับลบ buff ก่อนเลย ป้าบป้าบป้าบเรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็ต่อด้วยพี่พยัคฆ์เมคา นี่ฮิวเหรอฮิวนะครับพยัคฆ์เมคานะครับต่อยข้างบนไปนะครับเลือดเกินครึ่งหลอดแรงๆครับผม เรียบร้อยนะครับเมตายไปแล้วนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ จะเอา ไอรีนนะครับช็อตหมู่ซะหน่อย ถึงจะช็อตไม่ได้แต่ว่าทำไมมันช็อตได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> คืออาจจะเป็นเพราะว่าโคอี้ยังไม่ได้ตีหรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีสถานะแปะอยู่นะว่ากันช็อตอะผมงงมากเลยนะครับ คือไอไอรีนเนี่ยมันไฟช็อตนะแต่เราสามารถช็อตเขาได้นะครับแต่ชั้นนี้ไม่มีอะไรแปลกๆนะครับเลยเอามาให้ดูนะ อารมณ์เหมือนเราลบ buff แล้วมันผิดคิวแหละอันนี้มันก็ผิดคิวเหมือนกันนะครับ monster ฝั่งตรงข้ามอาจจะลืมตัวก็ได้นะครับผมว่าเอ้ยเองต้องยืนทนนะไม่ใช่มายืนช็อตนะครับ อ่ะต่อด้วยใบนะครับ wave ที่สามมาแล้วนะครับ wave ที่สามนี่แหละบอกเลยนะครับไม่ใช่เบาๆนะครับเพราะว่ามอนถึกขึ้นมากๆนะครับ อ่ะผมจะเอา พี เอส นะครับละลายเกาะก่อนนะครับนี่ Amplify Damage นะครับแล้วก็ลดฮิวด้วยนะครับ อ่าเผาไหม้ติดพิษเลือดไหลนะครับจัดมา อ่าแล้วผมจะเอานะครับแทโอนะครับลบ buff ฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับเมื่อกี้เขา buff ไว้เนาะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เขานุ่มนิ่มทุกอย่างแล้วนะครับนี่เขาจะฮิวก็ฮิวได้แค่ สามพันเก้าร้อย นะครับ อ่าเราก็เอาพี่พยัคฆ์นะครับจัด skill วนไปนะครับเพราะว่าเลือดเยอะนะครับได้โบนัส อ่ายิงปืนใหญ่มาอย่าติดแทโอก็พอไม่ติดนะครับ แทโอไม่ติดมึนเพราะไม่โดนนะครับแทโอก็ฟาดไปทีนึงเอาละ หลังจากนั้นนะครับพี่พยัคฆ์เมคาเราจะจัดการให้นะครับเพราะว่าเลือด monster ฝั่งนู้นส่วนใหญ่ ต่ำกว่าห้าสิบนะครับ จะได้โบนัสเหมือนกันเรียบร้อยนะครับตัวฮิวเขาแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะเหลือแต่พี่โล่กับพี่ดาบยาวนะครับผม เมนี่ไม่รู้ยังอยู่ได้ยังไงนะปกติจะตายเป็นตัวแรกๆนะครับอ่ะเมโดดไปตบเอสตายนะครับผม ลุกยกโล่นะครับยกโล่นี่เลิกคุยเลยนะครับใบดีกว่า ใบไปอ่าเรียบร้อยนะครับใบได้สามตัวแบบนี้หวานเจี๊ยบนะครับ ให้เดลโลนโดดสับได้เลยนะครับอ่าเอาจะจะเอาออกนะจะเอาออกเพราะว่าไอ้นั่นได้แล้วนะครับแทโอมาพอดี อ่ะแทโอมาก็ใช้แทโอนะครับผม damage สุดรุนแรงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลบเกราะป้องกันเขาทิ้งไปนะครับผม อ่ะแล้วก็พี่พยักนะครับ พยักมา อ่ะแต่ใช้ไอรีนไปก่อนนะ อ่ะพยักเมคามาผมจะเลือกอะไรนะครับ ผมต้องดูตัวเองเหมือนกันนะผมจำไม่ได้ละพยักเมคาใช้ skill บนไปตวัดไปนะครับผมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็แทโอนะครับ ฟาดอารากอนสักทีไปยังจบนะครับผม ผ่านนะครับชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ชั้นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับผมบอกเลยว่าชั้นหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยง่ายกว่าชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบสามพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันครับผม สวัสดีครับ